ค่ะ นี่ก็คือคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ canada ฝั่ง toronto นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะคะ ส่วนคลิปสุดท้ายนี้จะพาไปที่ไหนบ้างจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ทางในการขึ้นอุทยาน Algonquin นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติของที่ประเทศ canada ซึ่งทางแบบนี้ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะได้ขับรถแล้วเจอแบบนี้อีกหรือเปล่า สวยมากๆค่ะ คนนี้เป็นคนขับของเรา คุณแม่ แต่งหน้าแจ่มเหลือเกิน คุณพ่อ เป็นไงบ้างคะ
หนาวดีแล้วก็สวยมากค่ะ
อาหารอร่อยไหมคะเมื่อคืน
อร่อยมาก
<laughs> ดูเถอะค่ะดูข้างทาง แต่จะบอกว่าถ้าใครจะมาเที่ยวเองแบบนี้ต้องเช่าเป็นแบบจี๊ปเชอโรกีแบบ four wheel อะไรเงี้ยค่ะ จะปลอดภัย ซึ่งรถเราก็ล้อใหญ่แบบนั้นเลย เพราะว่าจะเจอหิมะตลอดทาง เมื่อคืนหิมะตกหนักค่ะ อ่าแล้วก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชนบทนะคะ แต่ทุกแต่ทุกคนก็ยังเคร่งครัด ไม่มีใครจอดรถริมข้างทางเลย คนที่นี่คืออยู่ในกฎระเบียบมากๆ โอ้โห ดูทางข้างหน้าเถอะ สวยมากๆ จริงๆค่ะ โอเค ลาไปด้วยภาพนี้จริงๆแล้ว
แม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์เมืองคิงสตันนะ เราที่พักเราอยู่ตรงนู้น เรานอนใกล้ๆแม่น้ำเลย จริงๆวันนี้จะไปล่อง Thousand Island แต่ว่า <laughs> เขาปิดด้านนี้เพราะว่ามันหนาวเกิน เขาปิดตั้งแต่สิงหาแล้ว ก็เลยอดเลย เอ่อ เกาะที่จะไปล่องนะคะ เนี่ยก็คือจะซื้อตั๋วที่ที่นั่น แล้วก็ล่องรอบๆนี้ ถ้าเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันจะมีกังหันอยู่ตรงนู้นเลย ถ้าเกิด ถ้าเกิดไปล่องเนี่ยก็จะผ่านเกาะนั้น แล้วเลยหลังเกาะนั้นไปอ่ะก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่งเป็นของ canada แล้วก็อีกครึ่งก็จะเป็นของอเมริกาค่ะ ก็คือตรงเนี้ยอยู่ใกล้อเมริกามากๆ ก็คือใกล้เขตแดนมากๆเช้านี้ก็หนึ่งองศา นี่นะคะ นี่เมืองเขา คิงสตันเป็นเมืองแบบเล็กๆอะค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็มีกลิ่นอายของความน่ารักในเมืองอยู่นะคะ นี่เลย มี เป็ดด้วย เป็ดมันไม่หนาวเหรอ เออลมเลย นู่นนะคะ ตรงนั้นเป็นที่เขามาท่องเที่ยวกัน โอ้ อื้อหือ เป็นพายุ มาเพียบเลย เมื่อคืนหิมะตกนะคะ เช้ามาก็ แดดออกแรงมาก หิมะก็เลยละลายหมดแล้ว นู่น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  เป็ดว่ายน้ำไหนเลย มันคงอยู่ของมันได้อะเนาะ มันก็เลยไม่มีความดูหนาวอะไรดูสิ นี่ ตรงนี้ถ้าให้เดาคิดว่าเป็นที่จอดพวกเรือยอชต์อะค่ะ เหมือนที่โอเชียนมารีนาที่พัทยาบ้านเราอะไรเงี้ย <laughs> นู่นนู่นตรงนู้นก็มีเป็ด แต่ว่าช่วงนี้มันหนาวมากๆ คงไม่มีใครมา ล่องเรือไหวก็เลย ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่มีใครมาจอด นี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็น park ของเขา อันนี้ก็จำลองแบบประภาคาร โอเค คุณแม่มาแล้ว บ๊ายบายหน่อย คุณพ่อมาแล้ว
อ๋อรถไฟแคนาดาอยู่นู่นค่ะ
นู่นนะคะ
สวยมากเลย
นี่มีคนมาวิ่งด้วยคิดดูเถอะ
หิมะกำลังตก
<laughs> ขนาดแบบว่า หนาวขนาดนี้ คนที่นี่ก็ยังรักการออกกำลังกาย แล้วจะบอกว่าวิ่งอย่างเงี้ยทุกเมืองเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นตรงนั้นคือเมื่อวานที่เราไปค่ะ เขาบอกว่า เป็น ที่ที่ สมัยก่อนอ่ะ จะแบบรบ แล้วตรงนั้นก็เหมือนเป็นป้อมปราการแรก นี่คือแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะคะ หิมะตกแล้ว นี่หิมะกำลังตกเลยไม่รู้มองเห็นไหม มือจะแข็งแล้วตอนนี้ งานไปก่อนนะคะ ลาด้วยบรรยากาศสวยๆนะ แดดเปรี้ยงขนาดนี้แต่ หนาวมาก โอเค บ๊ายบายค่ะ
จากเมืองคิงสตันนะคะ เราก็ได้เดินทางเข้าสู่ เมืองโตรอนโตค่ะ ส่วนเราจะไปที่ไหนไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะ ที่นี่ Toronto Market โอ้ Toronto Christmas Market นี่สวยไหม อันนี้วอลโว่นะเนี่ย ไม่รู้เหมือนงานกาชาดบ้านเราหรือเปล่า หนาวมากลบเก้าองศาตอนนี้ ไปข้างในกันนะคะ นี่ข้างในตลาด ว้า เมื่อกี้มีคนมาเต้นด้วย เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นแบบคริสต์มาสคริสต์มาสนะคะ ยังไงคะ
สวัสดีครับหนาว
เอ้ยหนาวไหมคะคุณแม่
หนาวมากเลยค่ะ
จมูกก็จะแดงๆอย่างนี้นิดนึง หนาวไม่หนาวดูหน้าคุณพ่อ
สิบสี่ค่ะ
คิดถึงหมวกอีโม่งว่าเรา
โอ้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ กลับกล้องก่อน นี่ โอ้ so beautiful อันนี้เป็นที่ประดับต้นคริสต์มาสค่ะ แบบนู้น พี่มีเราซื้อไปประดับบ้านเรามั่งได้ไหมอะ <laughs> โอเค กลับเอามาก่อนนะ นี่ดูดิคะ ที่นี่นะคะ น้องชายแนะนำให้มาค่ะ น้องธนพงษ์แนะนำให้มานะคะ สวยมากๆเลย <laughs> เห็นหน้าคุณพ่อทีไรตกใจทุกที
Spirit of Work
โอ้ โอ้ คนเต้นไปไหนแล้ววะเมื่อกี้
ไม่รู้เขาไปไหนวะ
เขาไปเต้นที่ไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ก็จะมีเพลงแบบว่าบรรเลงตลอดเวลา
อ๋อเป็นขายเสื้ออะไรก็มีนะเนี่ย
โอ้กินอะไรกันนั่น น่าจะจะดีออกอยู่แล้วเรื่องกินนี่ไปก่อนเลยสามีฉัน ดูน่าทานไหม ร้อนๆน่าจะดี อุ้ยน่ารักมากเลยดูดีของประดับคริสต์มาสบ้านเขา
แล้วสู้หาใครไม่ได้
โอ้ น่ารักน่ารัก ไปร้านไหนล่ะคะเนี่ย
สงสัยหลบหลบหนาวอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพาไปดูต้นคริสต์มาสของที่นี่นะคะ สวยมากๆ รออยู่ในร้านเดี๋ยวหนูตามไป นี่ เป็นอะไรที่แบบชิลๆมาก ดูแต่ละคนดิคะ ก็มันลบเก้าอะค่ะ จะไม่เต็มขนาดนี้ได้ยังไง Oh my god ดูต้นคริสต์มาสสิคะ แล้วโห สวย โอเค วันนี้น่าจะ เป็นวันที่เห็นพระอาทิตย์วันสุดท้ายของที่แคนาดานะคะ พรุ่งนี้เราจะขึ้นเครื่องกลับกันแล้ว คิดถึงบ้านเริ่มคิดถึงบ้านแล้ว คิดถึงอาหารไทย ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่นี่ก็ทานอาหารไทยบ่อยมาก แทบทุกมื้อ <laughs> เพราะอาหารที่นี่ทานไม่ค่อยได้เลย แล้วก็แม่ไม่อ้วกเลยแต่ว่า มีอาการเหม็นเฉยๆ โอเคลาไปด้วยบรรยากาศคริสต์มาสนะคะ โอเค bye bye.